ในสถานการณ์ชีวิตจริงเราอะทุกคนเราเรียนศีลธรรมกันมาเนาะแล้วเราก็อยู่ในโลกเนี้ยที่มันมีความวาไรตี้อะไรมากมายทั้งสิ่งใดๆภายนอกอะซึ่งโดยส่วนมากพวกเรานะอยู่ในเส้นทางศีลธรรมอะ แล้วก็ stay จูนซอสอะ พูดตามตรงชีวิตมันดี ดีชีวิตมันดีมากมันดีแบบมันดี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 มากมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตชีวิตเบิกบานแบบชีวิตดีมากทุกคนในนี้คือชีวิตดีมากอันนี้ต้องพูดตามตรงว่ามันเป็นอย่างนี้คือชีวิตมันดีมากจริงๆแต่ไม่ว่าจะอะไรก็ช่างเนาะทุกคน แม้จะมีสิ่งใดเข้ามา ก็ช่าง เรานิ่งอะนิ่งนี่คือคุมแล้วนะคุมเกม เราไม่ได้จะไปต้องเราไม่ได้จะไปชนะใครหรืออะไรในโลกเลยนะแต่ว่า เรารู้ว่า ยังไงเราก็จะกลับมาที่เส้นของซอสการจูน คือไม่ไปขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกคือเป็นการที่มันเหนือสถานการณ์ภายนอกอะค่ะก็คือกลับมาที่เส้นว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรเรามา enjoy มันเหมือนเวลาที่เราฝึกศีลธรรมอะมายาตรงหน้าไงเวลามายาตรงหน้าถ้ามันกึกนึงมาแล้วเราเริ่มไหลไปตามข้างนอกแล้วเราจะเริ่มไหลไปอีกทางที่มันแบบ เป็นทางที่เหมือนกับเราจะเริ่มใจเสีย มันจะเริ่มไปใช่ปะถ้าไม่กลับมาให้มันเร็วในการที่จะเฮ้ยกลับเข้ามา enjoy สนุกสนานหลั่นล้าเบิกบานจูนไปที่ภาพสุดท้าย enjoy ง่ายๆทุกอย่างง่ายๆสบายๆง่ายๆสบายๆ นิ่งนิ่งนี่คือเหนือทุกสถานการณ์นะคำว่านิ่งไม่ใช่นั่งแบบนั่งนิ่งๆบ่รู้เรื่องบ่รู้ราวอะไรเงี้ยค่ะนิ่งจิตเหนือสถานการณ์ตรงนั้นก็กลับมาจูน แต่ง่ายสุดเลยก็คือการ stay จูนเนาะ stay จูนอยู่ในเส้นของซอสชีวิตดีงามก็จะได้เป็นแบบไปที่ไหนก็มีแต่ความรักรายล้อมมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างง่ายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าได้มายังไงไม่ได้ทำอะไรเลยน้องเตยพี่ก็อยู่ของพี่ปกติทุกอย่างมันง่ายเฉยงงมากอะไรอย่างนี้นะคะเป็นต้นยกตัวอย่างเนาะงดงามมากเลยชีวิตจูนซอส